สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบเจอกันกับหวานอีกเช่นเคยเนาะวันนี้หวานจะมาทำ random นะคะในหัวข้อที่ว่าความรักครั้งนี้ จะเป็นอย่างไรนะความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เป็นความรัก ยังไงก็ได้มีสถานะหรือไม่มีสถานะก็ได้นะคะหรือจะเป็นสถานะที่เลิกกันไปแล้วนะคะ หรือ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราให้พี่ไพ่ไปไขคำตอบกันนะคะดวงจะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวง random นะคะทุกคนไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็น energy รวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะตรงกับบุคคลท่านหนึ่งหรืออาจจะไปตรงกับอีกท่านหนึ่งนะคะหรือไม่ตรงเลยก็มีนะคะก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงละกันเนาะถือว่ามาเล่านิทานให้ฟังนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังคลิปกันเลยค่ะ ขออนุญาตสับไพ่เช่นเดิมนะ ว้าว โอ้ my god ความรักครั้งนี้นะคะจะเป็นเช่นไรหนอนะ ความรักครั้งนี้จะเป็นเช่นไรนะคะได้โปรด พี่ไพ่ทารอตของเรานะคะ จับพลังงาน energy ของวันนี้ให้หวานหน่อยเนาะ พลังงานความรักจะเป็นเช่นไร พลังงานความรักนะคะวันนี้จะเป็นเช่นไรณเวลานี้วันนี้ นะคะ ความรักของท่านผู้ชมจะเป็นเช่นไรกันนะ แปดดาบ มีคนในนี้เป็นคนที่เจ้าชู้ ชอบเฮฮาปาร์ตี้นะคะชอบเที่ยวชอบดื่มนะ อืม โอ้โห แล้วเป็นคนที่ไม่ฟังใครด้วยนะ ทำให้บางทีคุณก็เกิดความระแวงนะคะเกิดความกลัวต่างๆ นะ ว่าเขาจะหยุดอยู่ที่เราจริงๆไหมอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าด้วยบุคลิกเขาอะเป็นคนแบบนั้นจริงๆเนาะเป็นคนที่ ชอบเข้าหาสังคมนะคะ อืม โอ้ขึ้นมาตีคู่กันเลยอะห้าดาบห้าไม้เท้ามันมีความวุ่นวายเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะคะมันมีความ วุ่นวายมันมันมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน อืมหวานไม่อยากจะ พูดดีไหม <chuckles> มันมีการเหมือนลงไม้ลงมือกันด้วยในความสัมพันธ์น่ะเพราะว่าความหึงหวงอะ อืมมันมีมันมีมันมีเรื่องนี้ด้วยนะมันมีแบบ แล้วเป็นฝ่ายเราอะที่เป็นคนเก็บความรู้สึกอะ เก็บความรู้สึก เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองอะ อืม ว่าบางครั้งบางทีทุกอย่างมันควรจะดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแหละ แต่ว่าด้วยความที่นิสัยของเขาอะเนาะ เป็นคนอย่างเงี้ย เที่ยวดื่ม เวลาดื่มมาก็เหมือนกับ หาเรื่องทะเลาะกันหรือไม่ก็เกิดความระแวงกัน ก็เลยเกิดปากเสียงกัน อาจจะมีพลั้งมือบ้างนะคะ ในการมีการทำร้ายร่างกายกันนะคะ แต่ไม่ถึงขั้นที่จะร้ายแรงอะไรนะทุกคนนะ ไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออก แต่ก็ระวังไว้นะคะ เพราะว่าอารมณ์ก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยกันทั้งคู่อะนะ อะไรเอ่ย แปดไม้เท้า เร็วๆนี้จะมีเรื่องให้ตัดสินใจ เร็วๆนี้จะมีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องใดก็ได้นะทุกคน ความรักความสัมพันธ์ อืม วันนี้ประเด็นเราก็คือความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเนาะ อืม พี่ไพ่บอกว่าเร็วๆนี้จะมีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ ให้คุณทำตามเซนส์ของตัวเองนะคะ หวั่นว่า หวั่นเชื่อว่าเซนส์ของตัวเองอ่ะ มันมีความ คุณก็มีเซนส์เป็น คุณก็เซนส์แม่นนะ หวั่นว่านะคะ คุณก็เป็นคนที่เซนส์แม่นเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ย บางท่านนะคะ บางท่านมี เขาเรียกว่า มีสัมผัสพิเศษหรือว่ามีเซนส์ เซนส์แรงนะคะ เซนส์พิเศษที่สามารถรู้ได้เลยว่าใครจะเป็นยังไง ใครเข้ามาดีหรือไม่ดีนะคะ อืม คุณจะมีเซนส์ในด้านนี้ ให้เชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ อันดับแรกเลยเนาะ ถ้ามันวูบ วูบหรือว่าแวบ <laughs> ถ้ามันแวบเข้ามานะคะทุกคน ก็ให้ดูตามหลักว่ามันมีแนวโน้มที่จะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะไพ่บอกว่าให้ ให้ทำตามเซนส์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เอ้ย ไม่ใช่ช่วงนี้สิ เร็วๆนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ ในการที่ ที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมี อาจจะมีเรื่องให้คิดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ว่าจะเอายังไงนะคะ บางท่านก็มีเอามือที่สามมาเกี่ยวข้องในเรื่องเรื่องนี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อืม มันก็เลยมีการพูดคุยกัน พูดคุยกัน บาง บางครั้งอะ พูดคุยกันไม่สำเร็จนะ ก็เกิดการโต้แย้งทะเลาะกันนะคะ โต้แย้งทะเลาะกัน แล้วคุณอาจจะไปหยิบยื่นข้อเสนอให้บอกว่า อืม ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ หรือไม่คุณก็มีการตัดสินใจว่า เออ เอาอย่างงี้สิ ทางออกเป็นอย่างงี้นะ เธอ เธอก็ไปอยู่กับเขาเลย หรือว่าเธอก็ย้ายออกไปเลย เดี๋ยวฉันมีข้อเสนอให้ อืม อย่างสมมุติถ้ามีรถก็แบ่ง แบ่งการขายแล้วแบ่งกัน แบ่งตังค์กันคนละครึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีเหมือนข้อต่อรองอะ อืม ซึ่งคุณก็คิด คิดอยู่ในหัวของคุณเหมือนกันนะว่าจะเอาดีไหม จะทำดีไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่นาน อีกไม่นานน่ะ มันจะมีเรื่องให้คุณตัดสินใจกะทันหัน ดุ จากเซนส์คุณด้วยนะคะ มันประกอบกัน อืม จริงด้วย เรื่องของมือที่สามนะคะ สามถ้วย เรื่องของความสัมพันธ์ สามถ้วยเหมือนตีว่าเป็นมือที่สามนะคะ เข้ามานะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้นะคะ แต่คู่กรณี เอ่ย แฟนคุณหรือคนข้างกายคุณเนี่ย เอามือที่สามเข้ามาเกี่ยวพันด้วยในชีวิต ก็เลยทำให้มีการโต้แย้งโต้เถียงกัน เกิดความไม่ลงรอยกันต่างๆนานานะคะ อืม ทำให้คุณน่ะ อยู่ในสภาวะที่ไม่รู้จะทำยังไงอะนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี ก็คือเป็นคนที่คิดหนักนะคะ แต่เชื่อเถอะว่าเซนส์คุณน่ะที่หนึ่งที่สุดแล้วนะคะ อืม เขาเป็นคนที่เอาความ ความรักเข้ามานะคะ เขาเป็นคนที่เอาความ ความไม่ไว้ใจต่างๆ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจต่างๆนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาโต้เถียงกัน โต้แย้งกันมากมายเลยนะคะ เป็นเพีย เป็นเพราะว่าด้วยเขาอะที่ชอบเที่ยวนะ ชอบหว่านเสน่ห์ เป็นคนที่พูดจาหวานหูนะ เป็นคนที่รูปร่าง บางท่านอาจจะรูปร่างหน้าตาไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่รูปร่างดี รูปร่าง รูปร่างสูงโปร่งนะคะ เป็นคนที่รูปร่างโอเคอะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ หน้าตาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ บางท่านก็สวยหล่อ ทำให้มีคนเข้ามาจีบ ทำให้มีคนเข้ามาอยากเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เพิ่มมากขึ้น และเป็นคนที่ทำถึงในทุกอย่างอะทุกคน เป็นคนที่เป็นผู้ ผู้ชายหรือผู้หญิงที่อ่อนหวานนะคะ คำพูดคำจานี่สุดยอดเลยนะ ใครได้พูด ใครได้พูดได้คุยด้วยน่ะนะคะ เป็น เป็นต้องหลงทุกรายอะ เป็นต้องติดใจอะ ทุกรายเลยนะคะ เขามี เขามีเสน่ห์ทางวาจามากๆ หน้าตารูปร่างเขาก็ไม่ใช่ ไม่ใช่จะ ขี้ริ้วขี้เหร่นะ จัดว่าเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งเลยนะ คนของคุณเนี่ย นะคะ แล้วยังไง อืม มันก็เกิดความไม่สบายใจ ขึ้นมานะคะ เกิดความไม่สบายใจต่างๆขึ้นมา The Moon ขึ้นมา มันทำให้ คุณเกิดความคิดมากนะคะ เครียดวิตกกังวล คือหวานเข้าใจนะว่าความรู้สึกมันอึมครึมอยู่ในหัวมันเอาออกไปไม่ได้อะค่ะ มัน มันทรมานเนาะ มัน มันเกิดการทะเลาะวิวาทกันน่ะ มัน ยังไงอะ ประชดประชันกันน่ะ มันเลยเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมา อย่างเงี้ยนะคะ อืม ด้วยหน้าที่การงานนะ รูปร่างหน้าตา ก็ทำให้ทุกคนน่ะอยากเข้าหานะ อืม เนี่ย เป็นตุเป็นตะเลย คนคนนี้เนี่ย โอ้โห จะไม่ให้หลงได้ยังไงล่ะ ดูสิ วาดฝันซะขนาดนั้น วาดฝันแบบ เพ้อฝันน่ะ สร้างวิมานให้คนอื่น สร้าง สร้างวิมานให้คุณนะ โอ้โห อืม มีน้ำใจกับคนอื่นเขาไปทั่ว นะคะ โอ้โห ทีคนที่บ้านเนี่ยโห ไม่มีน้ำใจเลย ไปมีน้ำใจให้กับคนอื่นนะ เนี่ย มันทำให้สภาวะต่างๆอะ ที่คุณเจอตอนเนี้ย เหมือนคนที่ทรมานที่สุดอะ จะเป็นคุณผู้ฟังนะคะ ในเรื่องราวต่างๆ ทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี มันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณเอ๊ะขึ้นมานะคะ แล้วให้คุณตัดสินใจ คุณจงเชื่อในสัญชาตญาณในเซนส์ของคุณ นะคะ มันจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ ที่มันจะทำให้คุณได้รู้ต่อจากนี้อะค่ะ นะคะ ทั้งเป็นความจริงและไม่เป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมีสตินะ ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้ คุณได้รู้ได้เห็นอะไรสักอย่างมาอย่างเงี้ย คุณใช้เหตุผลนะคะ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะ ให้คุณ ใช้เหตุผลแล้วก็เรียบเรียงทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่คุณได้เจอมานะคะ แล้วเอามาประกอบกัน นั่นแหละ มันจะเป็นสิ่งที่ ที่เป็นความจริงอะ ที่ ที่มันจะเผยขึ้นมา อืม บางท่านก็ เหมือนกับเขาไปสร้างฝันให้ใครหลายๆคนน่ะเนาะ ไปสร้างฝันไปสร้างวิมานรวมถึงคุณด้วยนะคะ สร้างวิมานให้ เออ บอกว่าถ้าคบกันนู่นนี่นั่นฉันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะ แล้วจริงๆเขาก็ทำไม่ได้อ่ะ เขาก็ทำไม่ได้ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือความไม่ไว้ใจ ความเสียใจ ความไม่สบายใจนะคะ เจ็บทั้งกาย เจ็บทั้งใจนะ มันไม่มีอะไรที่ ที่ดีเลยอะในความสัมพันธ์นี้อะ มันเป็นการโกหกหลอกลวง มันเป็นการที่อีกคนนึงชอบที่จะไปหว่านเสน่ห์ให้คนอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ ความรักครั้งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นเช่นไรนะคะ เราไปดูคำเตือนจากพี่ พี่ไพ่กันดีกว่าว่ามัน มันจะหาทางออกได้ยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ จะใช้อีกสำรับหนึ่งนะ จะหาทางออกได้ยังไงคะ สำหรับความรักครั้งนี้ หาทางออกได้ยังไงคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ เราจะหาทางออกได้ยังไง โอ้โห เทน นี่ก็เทน เทนขึ้นมาใต้สำรับเป็นเทน อันนี้ก็เทน เจ็บแต่จบอะทุกคน เนี่ย เชื่อเซนส์เนี่ย ขึ้นมาเหมือนกันเลยทุกคน ขนลุก เนี่ย อันนี้หวันไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไร อันนี้ขึ้นสิบดาบ สิบดาบเหมือนกันนะคะ ทั้งไพ่พี่ ไพ่น้องนะ ไพ่ ไพ่พี่ก็ขึ้นสองดาบ ก็คือใช้เซนส์ นี่ก็คือสองดาบนะ หวันไม่ได้ หวันไม่ได้อันนี้ไพ่เลย ไม่ได้เตรียมไพ่ไม่ได้อะไรเลยนะคะ คือสับแล้วก็วางนะ เนี่ย ก็บอกว่าเจ็บแต่จบ ให้เชื่อเซนส์ตัวเอง แล้วตัดมันซะอืม เชื่อเซนส์ในตัวเอง Moon อีกละ ทุกคน ไพ่พี่ The Moon ไพ่น้องก็ The Moon ไพ่พี่ The Moon ไพ่น้องก็ The Moon นะ อืม ไพ่พี่บอกว่ายังไง เออ น้อง น้องเขาบอกว่า พี่ว่ายังไง น้องก็ว่าอย่างนั้น <laughs> The Moon เหมือนกันนะทุกคน เหมือนที่หวันบอกเป๊ะเลยว่าให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะ เจ็บแต่จบนะ เราสามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวของเราเองได้ แม้วันหนึ่งฝนอาจจะตก ฟ้าอาจจะร้อง มีพายุเข้ามากระหน่ำ แต่เชื่อเถอะว่าแสงไฟดวงน้อยๆของเรา ความหวังของเราอะ ดวงน้อยๆอะ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจที่ หรือเซนส์ของเราอะ มันจะนำพาเราอะก้าวผ่านเรื่องร้ายเรื่องไม่ดี เห็นไหมคะ มีหมาป่าจ้องอยู่อะ ภายใต้เรื่องไม่ดีต่างๆเนี่ย เราสามารถก้าวผ่านไปได้นะคะ ขอแค่เรามีความ คือเหมือนใจเด็ดอะ เหมือนมีพลังฮึดอะว่าฉันจะออกมาแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ให้เชื่อในเซนส์ แล้วก็รวบรวมพลังทั้งหมดของคุณนะคะ ในการที่จะฮิวตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมานะ กลับมาเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะ อืม ทุกคน The Magician ก็ขึ้นมานะคะ The Magician ก็ขึ้นมา ให้เอาตัวเองออกไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวเองรัก ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ตอนเนี้ยจะเริ่มเข้าข้างคุณแล้วนะคะ โชคชะตาสิ่งต่างๆ กำลังจะทำให้คุณกลายเป็น ทำให้คุณเกิด เกิดความคิดที่จะออกมาจากจุดจุดนั้นน่ะ มันจะมีไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่า อ๋อ ฉันควรทำอย่างนี้สิ ฉันต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้สิ ฉันถึงจะเป็นอิสระได้ อะไรประมาณเนี้ย ให้คุณ คุณรู้อยู่แล้วแหละ หวันว่ามันจะทำให้ มันจะมีเรื่องทำให้คุณได้ ได้รู้ด้วยตัวของคุณเองอะนะ หวันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะว่าเป็นเรื่องอะไร แต่เรื่องนั้นน่ะ มันอาจจะทำให้คุณน่ะหลุดออกมาได้นะ เรื่องเนี้ย มันจะทำให้คุณหลุดออกมาได้ จากเหตุการณ์พวกเนี้ยนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ นี่เห็นไหมคะคุณคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คุณคือผู้ที่ไม่แพ้ต่อโชคชะตานะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะ The Magician กับ เอ่อ เก้าไม้เท้าเนี่ย คุณเป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง คุณเป็นคนที่ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่เก่ง ไม่ว่าจะเรื่องอะไร การงาน การเงิน การตัดสินใจเก่งรอบด้านนะคะ เรื่องแค่นี้ ทำไมคุณจะมายอมแพ้กับเรื่องแค่เรื่องหัวใจ ใครไม่ดีก็ตัดไปนะคะ เสียใจได้ ทุกคนเสียใจได้ แต่ขอให้กลับมาให้ไวที่สุดเท่านั้นนะคะ ปัญหาทุกอย่างคุณเคยผ่านมาแล้ว ไม่ว่างานหนักงานเบานะคะ คุณผ่านมาหมดแล้ว กับไอ้เพียงแค่ตัดสินใจหรือ ทำอะไรเพื่อตัวเองอะในเรื่องของหัวใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำไม่ได้หรือนะคะไพ่บอกมา เอาตัวเองออกมาได้แล้วนะคะไว้อาลัยกับรักที่มันเจ็บปวดไว้อาลัยกับรักที่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปซะ นะคะอย่าเก็บมันมาใส่ใจมากนักเลยนะ เป็น The Moon ที่อันนี้ยังเป็น The Moon ที่มีความเคร่งเครียดนะตอนแรกอะ ถ้าคุณได้ตัดสินใจ อีกครั้งหนึ่งหรือ ทำตามเซนส์ทำตามหัวใจของคุณจริงๆอะ ครั้งหนึ่งคุณจะกลายเป็น The Moon คนนี้เลยนะ The Moon คนนี้คือมาสิถึงแม้ว่าฝนตกพายุจะกระหน่ำจะมีหมาป่ารายล้อมจะมีสิ่งที่ไม่มีไม่ดีอะไรมากมายภายใต้ความมืดมิดมันยังมีแสงสว่างรออยู่ และแสงสว่างนั้นน่ะจะทำให้คุณ คิดได้หลายๆอย่างก็คือ The Magician แล้วก็กลายเป็น เก้าไม้เท้า คุณจะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย ในเรื่องที่คุณไม่ได้เห็น นะคะบางท่านมีเซนส์จริงๆนะคะ Magician ก็แปลว่าเป็นเซนส์ ก็ได้นะคะเซนส์ที่แม่นยำนั้นเนี้ยจะนำพาคุณน่ะ ได้เห็นต่างๆรอบตัวคุณมากมายเรื่องราว ไม้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเรื่องราวนะคะ ที่คุณยังไม่ได้เห็น คุณอาจจะเห็นมันแค่หนึ่งด้านแต่มีอีก แปดด้าน ไม่นับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไม้เท้าที่คุณถือนะยังมีอีกแปด แปดอันที่อยู่รอบๆตัวคุณที่คุณยังไม่เห็นน่ะ รอคุณหันหลังไปอ่ะ แล้วจะเจอแสงอาทิตย์นะคะเนี่ยแสงสว่าง ตอนนี้คุณคุณไม่รู้คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะหาทางออกยังไงนะคะ มันจะมีเรื่องทำให้คุณได้ได้รู้ได้เห็นแล้วคุณจะอ๋อโอเคฉันตัดสินใจได้ละอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างมีวิธีการเป็นของตัวเองนะคะในการที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ คุณรู้อยู่แล้วบางท่านรู้อยู่แล้วแต่ยังทำใจไม่ได้นะคะแต่ครั้งเนี้ยคุณอาจจะทำใจได้แล้วคุณจะได้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยังไม่เคยเห็น นะคะอืมถ้าคุณหันหลังไปอ่ะและคุณแหวกแหวกไม้นี่ออกอ่ะ คุณจะได้เห็น โลกใบใหม่ที่สวยสดใสกว่าเดิมนะ หวันเชื่อว่าอย่างนั้น เดินออกมานะคะเดินถือคบไฟเดินถือ ตะเกียงมาก็ได้ นะคะพร้อมใจที่มุ่งมั่น สลัดออกจากคนที่ไม่ดีคนที่ทำร้ายจิตใจ หรือสิ่งแวดล้อมใดๆก็ตามที่ไม่ดีต่อตัวคุณนะคะ แล้วคุณจะเห็น คุณจะเห็น โลกใบใหม่ ที่มันดีกว่า สวยกว่า ท้องฟ้าสวยกว่า แสงอาทิตย์สวยกว่า อบอุ่นกว่านะคะ หลังจากที่เผชิญมรสุมด้วยตัวของคุณเองมาตลอด อยู่กับความเงียบ มืดมนมาตลอดนะคะ ต่อจากเนี้ยเดี๋ยวชีวิตคุณจะเริ่มดีแล้วค่ะนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมย่อมสวยงามเสมอนะ หวันเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านพ้นเรื่องราวที่มันเลวร้ายต่างๆนะคะ เพราะว่าเรื่องราวของทุกคนไม่เหมือนกันเนาะ ก็ใช้สติในการจะทำอะไรนะคะ โอเค พี่ไพ่บอกว่าให้ทุกคนสู้นะคะ ฮึบเดียวเจ็บแต่จบนะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้แหละ ให้เราได้รู้และทำให้เราได้ตัดสินใจในเรื่องนั้นได้ดีมากขึ้นนะคะ หวันขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะ แล้วขอวันนี้ก็ขอการจบการอ่านไพ่แค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้หวันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ